สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเดนมาร์กค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินน้ำยาขนมจีน โอ้ย นานมากไม่ได้พาพี่น้องกินเนาะ ช่วงนี้ยุ่งๆค่ะ คิดอยากกินขนมจีนเมื่อวานนี้ไปร้านไทยมาวันนี้เลยบอกโอ้เรามีลูกชิ้นปลานี่ เรามีเครื่องครบทุกอย่างเนาะทุกอย่างเราเอามาจากเมืองไทยเป็นพวกเครื่องแกงใต้อะไรเงี้ยเอามาจากบ้านเอามาจากภูเก็ต ลูกชิ้นปลานี่ก็อร่อยอร่อย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันบ้างเด้อพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงมากประเทศเดนมาร์ก อืม อร่อย หวาน ไม่ขมค่ะ หอมแดงนี่จะหวาน เราต้องซื้อแบบ ที่นี่เขาจะเรียกอุคุรุกิ เหมือนกับแบบปลอดสารอะจะหวาน ลุงกินไปแล้ว ไข่ดาว นานมากไม่ได้กินขนมจีน ถ้าเกินอาทิตย์ไปแล้วแสดงว่านาน เพราะว่าธรรมดาจะกินทุกอาทิตย์ ข้นมาก ใส่ปลาทูน่าหอมนี่ใครกินได้ก็ดีเพราะว่า ช่วยไล่หวัดเนาะเผ็ดอาทิตย์นี้หยุดหลายวันหยุด3 วัน ก็เลยหาไม่ได้กิน เมื่อวานนี้ก็ไปกินไปร้านไทยกับเพื่อนร้านอาหารไทยที่ในเมือง ลูกชิ้นปลาอย่างอร่อยเลยอะ กาดแก้วกรอบกรอบ เป็นคนชอบทำกับข้าวเลย แต่อร่อยไม่อร่อยนี่แต่ก็ชอบทำ อยู่เมืองไทยไม่จำเป็นต้องทำกับข้าว เนาะ ใครจะมาเป็นสะใภ้เดนมาร์กหรือว่าสะใภ้ต่างแดนก็ ฝากบอกด้วย ทำอะไรไม่เป็นมาอยู่ที่นี่จะเป็นหมด เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ อร่อย อือหือ สุดยอดฝีมือเลย อร่อยมาก เอาท้องปลาแซลมอนออก ก็จะทำแหนม ไปแล้วเจอกันค่ะ